แล้วโปรตีนจากไข่ขาวเนี่ยคนที่แพ้แลคโตสรับประทานได้หรือเปล่า หลายๆคนนะคะ เวลาที่นึกถึงแหล่งของโปรตีน นอกจากเนื้อสัตว์แล้วก็คงนึกถึงนม ซึ่งนมเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่ากินแล้วมันจะปวดท้องกินแล้วมันจะแพ้กินแล้วมันจะไม่สบาย เพราะคนเอเชียส่วนใหญ่ค่ะ โดยเฉพาะคนไทยจะย่อยน้ำตาลที่ชื่อว่าแลคโตสที่อยู่ในนมเนี่ยไม่ค่อยได้ ดังนั้นค่ะเวลากินเข้าไปเคยเป็นไหมโอเป็นคนนึงแล้วที่เป็นแหละก็คือปวดท้องท้องอืดรู้สึกแบบยิ่งถ้ากินใกล้ๆก่อนนอนเนี่ยมันจะนอนไม่หลับทุกข์ทรมาน บางคนเป็นเยอะๆถึงกับคลื่นไส้ได้เลย หรือว่าแบบเจ็บแน่นแสบที่หน้าอกอารมณ์คล้ายๆกับกรดไหลย้อน ดังนั้นก็เลยเกรงกลัวการที่จะกินโปรตีนเสริมเข้าไป แต่ต้องบอกข่าวดีเลยนะคะว่าโปรตีนจากไข่ขาวเนี่ยนะคะเป็นโปรตีนที่ปราศจากแลคโตสค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่แพ้แลคโตสหรือว่ากินผลิตภัณฑ์จากนม กินแลคโตสแล้วเนี่ยมีอาการต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยก็สบายใจได้เลยค่ะ คุณสามารถรับประทานโปรตีนจากไข่ขาวได้อย่างแน่นอนนะคะ